แดงโคกปีบ ชื่อนี้ ใครได้ยินก็ต้องสะดุ้ง หลายคนรู้จักเขาในฐานะนักเลงปืนตัวฉกาจ บางคนเห็นเขาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นผู้ไม่กลัวใครหน้าไหน แต่ที่แน่ๆ ชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือชายกระดูกเหล็กคนหนึ่ง เพราะเขารอดชีวิตจากการลอบสังหารถึง 6 ครั้ง ทั้งที่ทุกครั้งที่โดนเล่นงาน ล้วนเป็นอาวุธหนักหน่วง ชนิดที่คนธรรมดาคงไม่รอด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อแดง ตัดสินใจก้าวเข้าสู่สนามการเมืองท้องถิ่น ซึ่งในยุคนั้น พื้นที่นี้เปรียบเสมือนเวทีแห่งการต่อสู้ของสองตระกูลใหญ่ ที่ไม่มีใครยอมใคร การลงเล่นการเมืองของแดง เหมือนโยนไฟใส่เชื้อเพลิง ท่ามกลางสงครามอำนาจที่เดือดพล่าน ความรุนแรงที่แดงต้องเผชิญ ทำให้เขาต้องหันไปพึ่งผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งเพื่อความอยู่รอด แต่ในที่สุด ชีวิตใต้ปีกผู้กว้างขวาง ก็ใช่ว่าจะสงบสุข เพราะเส้นทางสายนี้เต็มไปด้วยศัตรูที่พร้อมจะห้ำหั่น สถานการณ์บีบบังคับ จนแดงต้องลี้ภัยออกจากอำเภอโคกปีบ บ้านเกิดเมืองนอนที่เขารักยิ่งนัก และมุ่งหน้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองกาญจนบุรี ซึ่งเรื่องราวของแดงโคกปีบ ทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ทีมงานปุ๊ระเบิดขวด จะพาคุณไปเปิดโปงความจริง เบื้องลึกที่คุณอาจไม่เคยรู้ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2520 ณ ดินแดนแห่งภาคตะวันออก โดยเฉพาะในจังหวัดปราจีนบุรี หากเอ่ยชื่อแดงโคกปีบ คำกล่าวขานนี้ เปรียบดั่งสายฟ้าฟาด ไม่มีใครไม่รู้จัก ไม่ว่าเจ้าพ่อหรือผู้มีอิทธิพลระดับไหน ก็ต้องขานรับ เรียกเขาว่าพี่แดงด้วยความยำเกรง แดงโคกปีบ คือฉายาของนายคนึงซุงเขา ลูกชายคนโตในครอบครัวชาวจีนแคะ ซึ่งมีพี่น้องรวมกัน3 คน ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆ ใกล้วัดม่วงขาวแก้วพิกุล ในตำบลโคกปีบ จังหวัดปราจีนบุรี ชีวิตในวัยเด็กของนายคนึง เต็มไปด้วยความลำบาก เขาเรียนจบเพียงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก่อนจะต้องออกจากโรงเรียน มาช่วยครอบครัวหาเลี้ยงชีพ ด้วยการขับรถบรรทุกข้าวเปลือกขายตามตลาดนัด ชีวิตเขาไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นเหนือใคร คือความใจถึงพึ่งได้ สัจธรรมที่แดงโคกปีบยึดมั่น กลายเป็นรากฐานสำคัญที่สร้างเครือข่ายมิตรภาพให้เขา แม้ชีวิตจะเริ่มต้นจากความเรียบง่าย แต่พี่แดงกลับมีนิสัยที่ชวนให้คนรอบข้างยกย่อง เขาเป็นคนที่รักเพื่อนพ้องพร้อมช่วยเหลือเสมอ หากเพื่อนเดือดร้อน เขาก็พร้อมจะยื่นมือโดยไม่ลังเล นี่เองทำให้แดงมีพรรคพวกนับร้อยนับพัน และชื่อเสียงของเขาก็เริ่มเป็นที่กล่าวขาน นิสัยของแดงที่ใจนักเลงทำให้เขาก้าวเข้าสู่โลกของผู้กว้างขวาง ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ต่างให้ความนับถือ และไม่แปลกที่เขาจะได้รับการยกย่อง ในฐานะมือปืนอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก กระทั่งถูกชักนำให้ไปพบกับเสือฝนคนมา เจ้าของฉายาขุนโจรร้อยศพ ผู้เป็นดั่งเงามืดแห่งยุคสมัย หัวหน้าซุ้มมือปืน ผู้โด่งดังในภาคตะวันออกในยุคนั้น ที่แม้แต่สายลมยังยำเกรง แดงได้รับมอบหมายงานจากเสือฝน เป็นงานที่ไม่ต้องการคำถาม มีเพียงคำสั่งที่ต้องทำให้สำเร็จ การสังหารศัตรูและล้างแค้นแทนผู้จ้างวาน เรื่องเล่าขานถึงความเด็ดขาด และเยือกเย็นของเขาแพร่สะพัดไปทั่ว แต่หลังจากตำรวจมือปราบธนูหอมหวน เจ้าของฉายาเชอร์ล็อกนู ถูกย้ายเข้ามาในพื้นที่ปราจีนบุรี แดงโคกปีบก็ถูกเรียกเข้าพบ ตำรวจมือปราบ ผู้เฉลียวฉลาดและมีสายตาคมกริบ ไม่ได้มองแดงเป็นศัตรู แต่กลับเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา และชักจูงให้แดงหันหน้าเข้าสู่แสงสว่าง แดงกลายมาเป็นผู้ช่วยราชการตำรวจในงานสืบสวนสอบสวน เขาเริ่มต้นบทบาทใหม่ที่ใครก็คาดไม่ถึง การเข้าไปซุกปีกในตำรวจใหญ่ในครั้งนั้นทำให้แดงยกฐานะ กลายเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ นอกเหนือจากการช่วยราชการตำรวจแล้ว เขายังผันตัวเองไปเป็นผู้รับเหมาถมที่ดิน จนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในจังหวัดปราจีนบุรีและใกล้เคียง ย้อนไปในปี 2520 ที่ดินแดนปราจีนบุรีและฉะเชิงเทรา กลิ่นไอของกฎหมายดูจางหาย เสียงปืนดังเป็นเรื่องปกติ นักเลงและผู้ทรงอิทธิพลคือผู้วางกติกา เมืองที่ผู้คนกล่าวกันว่า ใครกล้าใครอยู่ ใครถือปืนใหญ่คือผู้ชนะ อดีตมือปืนคนสนิทของแดงโคกปีบ เล่าถึงยุคสมัยที่เต็มไปด้วยเงาของความกล้าและความกลัว เขาเล่าว่า ในเวลานั้น พื้นที่แห่งนี้ถูกปกครองโดย3กลุ่มผู้มีอิทธิพลใหญ่ได้แก่ กลุ่มเจ้าแม่เขาหินซ้อน ผู้หญิงแกร่งที่ครองใจลูกน้องด้วยความเด็ดขาด กลุ่มเจ้าพ่อพุทธ ที่ยึดหลักทั้งคาถาและกระสุน และแดงโคกปีบ ชายผู้ขึ้นชื่อเรื่องความใจถึงและฝีมือเกินคน ทั้ง3กลุ่มไม่ได้เป็นเพียงผู้มีอิทธิพลธรรมดา แต่ยังทำธุรกิจเดียวกัน คือรับเหมาถมที่ ซึ่งดูเหมือนธรรมดา แต่เบื้องหลังกลับซ่อนความลับที่น่าสะพรึง ว่ากันว่าความร่ำรวยของพวกเขามาจากสองแหล่งใหญ่ การค้าอาวุธที่ลื่นไหลไม่แพ้น้ำในลำคลอง สินค้าลักลอบจากกัมพูชาที่มาพร้อมกลิ่นดินปืนและความเสี่ยง ในยุคนั้น ปัญหาทุกสิ่งแก้ได้ด้วยลูกปืน ไม่มีใครสนใจที่จะรอคำสั่งศาลหรือเอกสารทางกฎหมาย ใครเร็ว ใครแม่น คนนั้นอยู่รอด อดีตมือปืนเล่าถึงบรรยากาศที่ไม่ต่างจากคำว่า คนดีอยู่ยาก คนกล้าสามารถอยู่ได้ ประมาณปีพุทธศักราช 2526 แดงเริ่มต้นเส้นทางชีวิตใหม่ ในธุรกิจนายหน้าส่งคนงานไปต่างประเทศ โดยมีจุดหมายปลายทางสำคัญ คือดินแดนแถบตะวันออกกลาง ทว่าหนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อแดงพบว่า ตัวเองเข้าไปพัวพันกับคดียักยอกเงินค่าจ้างแรงงานที่ถูกส่งไปยังซาอุดีอาระเบียคดีนี้นำมาซึ่งความตึงเครียดแต่แดงตัดสินใจมอบตัวและต่อสู้คดีอยู่นานถึง3 เดือนกระทั่งได้รับอิสรภาพในที่สุดเมื่อออกจากเงามืดของข้อกล่าวหา3 ปีให้หลังเขาผันตัวเข้าสู่วงการการเมืองเวทีที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการวัดพลังอำนาจการก้าวเข้าสู่การเมืองของแดงนั้นไม่ต่างจากการท้าทายเจ้าพ่อพุทธผู้มีอิทธิพลและโด่งดังในยุคนั้นการตัดสินใจของแดงเสมือนการเดินเข้าไปในสนามรบอันดุเดือดซึ่งหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับอำนาจเดิมไม่ได้เพื่อเสริมความมั่นคงในเส้นทางนี้แดงเลือกจับมือกับเจ้าแม่เขาหินซ้อนผู้ทรงอิทธิพลอีกฝั่งหนึ่งที่เคยขัดแย้งทางธุรกิจกับเจ้าพ่อพุทธมาอย่างยาวนานและแดงมีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับบุตรชายเจ้าแม่เขาหินซ้อนซึ่งเป็นตำรวจอย่างรวดเร็วเพราะเป็นคนที่ใจถึงและรักพวกพ้องการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเลือกข้างแต่เป็นการสร้างพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่งในช่วงเวลานั้นแดงโคกปีบกลายเป็นชื่อที่กระฉ่อนอยู่ในวงการมืดเขามีชื่อพัวพันกับคดีรับจ้างฆ่าหลายคดีแต่ละคดีล้วนแล้วแต่อุกฉกรรจ์จนทำให้ชื่อของเขาติดอยู่ในบัญชีดำของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ราวกับตราประทับของนักฆ่าผู้ไร้เงาในขณะเดียวกันสงครามล้างตระกูลระหว่างเจ้าแม่เขาหินซ้อนกับเจ้าพ่อพุธร้อนแรงขึ้นทุกวันเสียงปืนและเสียงกรีดร้องกลายเป็นเพลงประกอบของความขัดแย้งมือปืนรับจ้างและคนในครอบครัวของทั้งสองฝ่ายล้มตายราวใบไม้ร่วงท่ามกลางความสูญเสียที่ไม่มีวันจบสิ้นหนึ่งในผู้สังเวยคือเจ้าพ่อพุธศัตรูทางการเมืองของแดงโคกปีบการตายของเขาไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการล้างแค้นทายาทเจ้าพ่อพุธลุกขึ้นมาประกาศกร้าวว่าจะชำระแค้นให้บิดาเป้าหมายของพวกเขาชัดเจนคือคนในตระกูลเจ้าแม่เขาหินซ้อนและโดยเฉพาะแดงโคกปีบแม้แดงจะถูกศัตรูยิงจนข้อศอกขวาเสียรูปใช้งานได้ไม่ดีและมีกระสุนฝังในกะโหลกศีรษะแต่แดงโคกปีบรอดพ้นจากความตายมาครั้งแล้วครั้งเล่าดุจดั่งงูที่ลอกคราบใหม่พร้อมลุยต่อไม่สนใจต่อบาดแผลหลังศัตรูสิ้นชื่อแดงโคกปีบได้รับเลือกเป็นสจ.ปราจีนบุรีแต่ก็ต้องย้ายออกจากบ้านพักหลังเดิมที่ตำบลโคกปีบเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพก่อนที่จะขยับขยายไปกว้านซื้อที่ดินในอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อทำไร่มะขามแล้วขยับขยายไปเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินและค้าไม้สร้างความไม่พอใจให้แก่ผู้กว้างขวางในจังหวัดกาญจนบุรีที่ทำมาหากินอยู่ก่อน ในช่วงที่แดงโคกปีบโลดแล่นในยุทธจักรนักเลงปืนเขาถูกลอบสังหารมาแล้วถึง6 ครั้งแต่ไม่ตายซึ่งหลายครั้งที่โดนล้วนเป็นอาวุธหนักทั้งสิ้นครั้งที่1เกิดขึ้นในปี 2516 ถูกลอบยิงที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี กระสุนเฉียดกระเพาะปัสสาวะไปแค่เล็กน้อย ทำให้ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่นาน ครั้งที่2 เกิดขึ้นในปี 2531 ถูกลอบยิงด้วยอาวุธสงคราม ที่กลางไร่มะม่วง อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี กระสุนเจาะแขนข้างขวาจนกระดูกแตก ครั้งที่ 3 ถูกลอบยิงด้วยอาวุธสงคราม บริเวณหลังโรงเรียนโคกปีบวิทยาคม ทำให้มีกระสุนฝังในศีรษะ ครั้งที่ 4 ถูกลอบยิงด้วยอาวุธสงคราม บริเวณหน้าป้อมตำรวจสี่แยกโคกปีบ จนกระดูกสะโพกแตก ครั้งที่ 5 ถูกลอบยิงด้วยปืน RPG ทำให้ลูกน้องของแดงโคกปีบเสียชีวิต 2 คน ครั้งที่ 6 เกิดขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2538 หลังจากแดงเข้าไปทำมาหากินในจังหวัดกาญจนบุรียังไม่นานนัก รถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่ของแดงโคกปีบ ถูกทีมสังหารใช้ M16 และจรวด RPG ยิงถล่มเสียหาย โชคดีที่วันนั้น แดงไม่ได้อยู่ในรถยนต์คันดังกล่าว แต่ก็มีลูกน้องคนสนิทเสียชีวิตไป2 คน บาดเจ็บสาหัสอีก2 โดยแดงประกาศจะล้างแค้นให้สาสม แต่ไม่ทันลงมือก็ถูกสังหารเสียก่อน จุดจบของแดงโคกปีบ คือการลอบสังหารครั้งที่ 7 เกิดขึ้นเมื่อเวลา 19 นาฬิกา วันที่ 5 กันยายน ปี 2539 ขณะแดงกำลังขับรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่ ออกจากไร่สุดแดนสยามฟาร์ม ในอำเภอด่านมะขามเตี้ย เพื่อไปทำธุระที่บ้านห้วยน้ำขาวหมู่ 10 ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางสุภาพรซุงเขา ภรรยาน้อยนั่งเคียงข้าง แต่ไม่ถึงที่หมาย เมื่อรถของเขาแล่นผ่านสี่แยกลำทราย ถนนสายบ้านเก่าชายแดนไทยพม่า เสียงปืน M16 กระหน่ำดังลั่นกลางป่า รถกระบะของมือปืนทั้ง4คน จอดดักรอไว้แล้ว ร่างของแดงพรุนไปด้วยกระสุน เสียชีวิตคาที่ ส่วนภรรยาบาดเจ็บสาหัส หลังเกิดเหตุ ตำรวจระดมกำลังออกล่ามือปืน แต่ 12 ปีผ่านไป เส้นทางสู่ความยุติธรรมกลับเงียบงัน ราวกับป่าชายแดนที่ค่อยๆกลืนเสียงทุกอย่าง การสืบสวนเชื่อมโยงไปยังกลุ่มผู้มีอิทธิพลในวงการค้าไม้ ซึ่งไม่พอใจนักเลงต่างถิ่นที่เข้ามาท้าทายอำนาจ ดังเช่นคำกล่าวที่ว่า ไม้ใหญ่ล้มเพราะแรงเลื่อย แต่คนใหญ่ล้มเพราะแรงกระสุน คำสั่งฆ่าที่เดินทางจากโต๊ะไม้สักสู่สนามมืด เปรียบได้กับคำเตือนที่ว่า อำนาจไม่เคยแบ่งปัน โดยเฉพาะกับคนที่ล้ำเส้น ในระยะแรก บุตรชายและญาติของแดงคิดจะล้างแค้น แต่ต้องพับแผน เมื่อคู่ปรับนั้นมีอดีตบิ๊กทหารหนุนหลัง ในที่สุด พวกเขาจึงเลือกหันหลังให้ความแค้น หันหน้าเข้าหาการทำมาหากิน ปัจจุบันลูกหลานของแดง ตั้งรกรากใหม่ที่กรุงเทพ โดยเฉพาะในย่านประตูน้ำ เสียงกลองแห่งสงครามจึงถูกแทนที่ ด้วยเสียงเครื่องจักรและแสงไฟในเมืองใหญ่ มีการเล่ากันว่า ในยุคที่อิทธิพลค้ำฟ้า ความเงียบงันในรัตติกาล ถูกทำลายด้วยเสียงปืนดังสนั่นลั่นฟ้า ปี 2520 ถึงปี 2539 ถือเป็นยุคทองของเหล่ามือปืนรับจ้าง ผู้ที่ทำหน้าที่ราวกับยมทูตเดินดิน ตำนานกล่าวไว้ว่า มีสองซุ้มใหญ่ ที่ขึ้นชื่อว่าไร้เทียมทานในวงการสังหารเมืองไทย ซุ้มปราจีนบุรี ที่มีแดงโคกปีบเป็นหัวหน้า ซุ้มเมืองเพชร ภายใต้ร่มเงาของแจ็คเพชรบุรี หากเหยื่อถูกสังหารด้วยปืนพกสั้น 11 มม หรือ M16 สันนิษฐานได้เลยว่า นี่คือฝีมือยมทูตค่ายแจ็คเพชรบุรี แต่หากเหยื่อถูกถล่มด้วยอาก้าหรือระเบิด ร้อยทั้งร้อยคือผลงานของซุ้มปราจีนบุรี ในยุคที่แดงโคกปีบเรืองอำนาจ เขามีไผ่ชะเลือด เป็นคู่หูราวกับเงาตามตัว สองคนนี้จับคู่กันสร้างตำนานด้วยความเด็ดขาดและโหดเหี้ยม แต่เมื่อยุครสช.กวาดล้างผู้มีอิทธิพลและมือปืน สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงก็พัดมาถึง มือปืนและผู้ทรงอิทธิพลหลายคน ถูกปิดบัญชีไปตามกฎหมาย บ้างก็ต้องหลบซ่อนอยู่ใต้ปีกของนักการเมือง บางรายก็ล้างมือจากวงการ แล้วหันไปใช้ชีวิตเงียบสงบในต่างจังหวัด หลังแดงโคกปีบถูกยิงตาย ซุ้มปราจีนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้ที่ขึ้นมารับไม้ต่อคือ หมูอาก้าหรือนายประสงค์เสียงจันทร์ ชื่อเสียงของเขาสั่นสะเทือนวงการอีกครั้ง จากคดีระเบิดฆ่านางปัทมาเฟื่องประยูร และสังหารนายโชคชัยสินธิทรัพย์ หรือต้อยนาทีทอง เซียนม้าผู้โด่งดังแห่งโคราช ในโลกแห่งอำนาจและความรุนแรง สิ่งเดียวที่แน่นอนคือความไม่แน่นอน เมื่อยุคแห่งมือปืนจบลง ใบสั่งที่เคยออกแบบจบในคืนเดียว ก็ค่อยๆเหือดหาย พร้อมกับซุ้มที่แยกย้าย บ้างยังวงเวียนในโลกใต้ดิน บ้างล้างมือจากข่าวเลือด มุ่งหน้าสู่ชีวิตใหม่ในเงียบงัน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ